ประดู่แดง ชื่อวิทยาศาสตร์ ฟิโลคาปัส เซปเทนทรียนเนลิส โดน เอส เอ็ม ชื่อสามัญ Monkey Flower Tree Fire of Pakistan ชื่ออื่น วาสุเทพ วง L E G U M I N O S A E ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลำต้นไม้ยืนต้นสูง สิบถึงยี่สิบ เมตร เปลือกสีน้ำตาลปนเทามีสะเก็ดขนาดเล็กตามแนวขวางสีน้ำตาลอมดำ ใบใบประกอบแบบขนนกปลายคู่เรียงสลับใบย่อย สามถึงห้า คู่เรียงตรงข้ามและเรียงจากขนาดเล็กไปใหญ่จากโคนถึงปลาย รูปไข่หรือรูปรีแกมรูปใบหอกปลายแหลมโคนแหลมและเบี้ยวขอบเรียบแผ่นใบบางแต่ค่อนข้างเหนียวมีสีเขียวโดยดอกเป็นช่อกระจุกที่รอยแผลของก้านใบและปลายกิ่งดอกสีแดงทั้งช่อ ช่อดอกตั้งดอกย่อยมีกลีบเลี้ยงสี่กลีบ รูปไข่กลีบดอกห้ากลีบกลีบดอกหนา เกสรเพศผู้ยาวยื่นออกมากลางดอก เก้าถึงสิบ เกสร เกสรเพศเมียตรงกลางหนึ่งเกสรข้อมูลทั่วไป เป็นพันไม้ต่างประเทศถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ การปลูกเลี้ยงและการใช้ประโยชน์ การปลูกเลี้ยง ดินร่วนต้องการน้ำน้อยแสงแดดจัด การขยายพันธุ์ เพาะเมล็ด การใช้ประโยชน์ เป็นไม้ประดับ ปลูกตามแนวถนนให้ดอกสีแดงสวยงาม และดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ